สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 6 เดือนธันวาคม 2568 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาด พามาสอบถามราคานำพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ควายหลายเด้พี่น้อง มื้อนี้ควายหลาย แต่ว่านายห้างเขาบ่หลายมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นว่าเขาแต่ฮ้อยเวียดว่าซั่น ทั้งเหนือทั้งเชียงใหม่มื้อนี้บ่มาว่าซั่น เพิ่นว่าควายรุ่นน้อยบ่ค่อยได้ขาย ได้ขายแต่ควายอ้วนๆใหญ่ๆ มันเป็นลางมื้ออยู่พี่น้อง ลางเทื่อก็ฮ้อยทางอันเชียงใหม่มา เขาเจ้ากวาดเอา กวาดเอาพวกควายจ่อยๆหน่อยๆแม่ลูก แต่วันนี้เขาเจ้าบ่มา เขาเลยเหลือหลายอยู่มื้อนี้ เพราะว่ามันก็ยังมืดอยู่ มันเห็นหุงคัก
บ่มีไฟบ่
ไฟมันเหี่ยจักเหี่ยใส่ไฟก็ได้
เสียเทื่อว่านั่นเจ้าของมันเหรอ
องค์วีเอาเท่าไหร่ องค์วีให้เท่าไหร่
แม่นี้ตัวนี้ต้องเลี้ยง
โอ้ ควายเลี้ยง เวียดว่าควายเลี้ยงบ่ซื้อว่าซั่น ซื้อหันซื้อได้แต่ราคาควายเนื้อ มองขายเลยบ่ ต่อหม่องใด ต่อเพิ่นตัวใดล่ะหั่น ฮะ ต่อตัวนี้บ่
แม่ลูก
โอ้ ต่อแม่ลูกพุ่นน่ะ เพิ่นว่า 40,000 กว่าว่าซั่น แต่มันยังบ่แจ้งพี่น้อง เดี๋ยวมันแจ้งมาเบิ่งใหม่ แม่กับลูกเศร้าหนึ่งว่าซั่น แต่ควายดอนงามๆตัวนี้แม่ อันนี้ก็ดอน มีแต่ดอนกับดอนตัวนี้แม่ โอ้ ควายดอน ตอนนี้ก็ดอนคือกัน บัดแฮงดอนใหญ่บักนี้เนาะ
จะพามาตายบักดอนตายอยู่หน่อยๆก่อนเนี่ย
บักดอนมันใหญ่แท้บาด ฮอดแสนบ่ล่ะ
บ่ บ่ สิขาย 90,000 แล้วตอนนี้
90,000 บ่
ฮะ
เขาเจ้าต่อ 90,000 บ่
แม่ยัง 20,000
120,000
60,000
หนีเนี่ย อยากอายห่างว่าก็ห่าง
อยู่ตามตู้มันแหละครับ
มันเอามันเลยบ่เราซะ
โอ้ย ซะก่อนบ่ มัน เพราะว่าพ่อกันให้ พ่อกันให้งามอยู่ดอก
เพิ่นอยากได้ 7,000 ว่าซั่น คือให้ 5,000 7,500 บ่
ลงไปมัน 7,400 ละ
โอ้ ลดลงร้อยหนึ่งล่ะ
มันเบิดก็ค่อยหน่อย มันหลุดได้บ่หลายเลย
เนาะ
มันบ่คือค่อยใหญ่นะ
งามอยู่
คันห้องแพงหลายมันก็ส่งแพงแพงโพดนะ
ครับ จังว่าเบิ่งใหม่ติ
เบิ่งใหม่พ่อ
ตัวแม่พี่น้อง งามอยู่ เพิ่นหันห้องไว้ 7,500 ว่าซั่น ควายดอนพี่น้องควายดอน เป็นแม่ลูกกันบ่
ครับเป็น น้องใหญ่ครับ
โอ้เอ้ยกับน้องกัน เพิ่นสมมาเบิดละไปนี่
บ่ครับแม่สาวครับ
แม่สาวโอ้สาวบ่ถือโต ลูกหยังฮะ
ลูกไอ้บ้าวหัวแก้วครับ
บ่าวหัวแก้วเพิ่นว่าแม่นั่นสูงหลายไปได้แม่นั่น
144ครับ
144ราคาเพิ่นเด้
เปิดไป39,000ครับ
39,000พี่น้องสายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อควายเลี้ยง 39,000มันว่า นี่ แล้วตัวอันมูนนั่นเด้สันตัวนั้น
ลูกแก้วฟ้า
โอ้อันนี้ลูกแก้วฟ้า ลูกแก้วฟ้าราคาหลายไปได้แม่น
19,000
19,000บ่ฮอด20,000ความสูงก็125บ่ เนาะ ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์เฮาเบอร์
090
090
226
226
5955
แล้วก็
5955
5955ไอ้พี่น้องควายดอนเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรเข้ามา โอ้ ของพ่อบอกเป็นดอนยางดีพี่น้องลูกยังอันนี้
โอ้ยเพิ่นว่าลูกยอดรักกันยังวะ
ลูกยอดรัก
แต่ว่ามีใบเด้
โอ้ใบบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าใบบ่มีเด้อ ลูกยอดรักสูงเท่าไหร่บัด
ใหญ่สันประคอข้อประเข็ง
ราคามันเด้
35,000
ราคา
นี่ลดเลย5,000
35,000เพิ่นว่าหันโทรมาส่วนลด5,000แล้วทันทีเลยนี่
ส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่าลูกยอดรักว่าติ
แม่น
นี่พี่น้อง เป็นควายดอนเอาผู้ใดสนใจยังโทรเข้ามาอันนี้เดี๋ยวบัตรดำๆนี่
ลูกกัน สายเบิ่มเลย
เบิ่มเนาะ
สาวน้อยไว้
สาวน้อยสาวน้อยพี่น้อง8 เดือนเพิ่นว่า
ลูกขนมันก้อนหาง
หางงามอยู่เด้พี่น้องราคาได้ไปได้นี่
95
25,000
นี่พี่ตอนนี้ก็ลดคือเก่า
เพิ่นว่าหันโทรเขาโทรมาช่วงนี้นะลดอีก5,000คือเก่า
2,000
2,000บ่ ลดหลายบ่ได้เพิ่นว่าตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านนี่เนาะ
ส่งฟรีส่งฟรี
นี่
อ้าวโทษ
ราคาเท่าไหร่ก็ฮะ
25,000 บาท
25,000 บาทมีเท่านี้บ่หรือมีตัวนึง
สองตัว
เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
081
081
896
896
6893
6893พอบอกเป็นควายงามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อบักหยังนี่
กล้องสยามนี่
เพิ่นว่ากล้องสยามว่าซั่น
เสื่องดีเป็นตัวนาย
โอ้เซิงเป็นแล้ว
ว้ายเป็นยังไงได้ลูกหลายตัวหรอก
โอ้มันสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
งามก็ยัง150
โอ้หางบางยาวพี่น้องลูกกล้องสยามว่าติมันได้ยักปีแล้วนี่
ไม่ได้3 ปี
ควาย3 ปี ราคาเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้120,000
ราคา
ตอนนี้ลดทันที10,000
โอ้120,000
ตัวอีกดวงหนึง
นี่พี่น้อง120,000ลูกยังเกาะ
กล้อง
ลูกกล้องลูกกล้องเพิ่นว่า เสื่องเป็นอะเด้ แข้งขาก็ดีเนาะ โอ้เพิ่งหนามึงลูกละคุณอ่ะ
โอ้เป็นไง
120,000กว่าติ ราคาห้องต่อรองเลยเนาะ
ตัวไหนตัวไหน
อันโทรมาช่วงนี้นั่นลดไปอีก10,000ลดนี่
อีก10,000
นี่พี่น้อง
ส่งให้พี่ว่ะ
เฮ็ดพอพัน คุณใหญ่ก็ใหญ่ เอาผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเบอร์เข้าเบอร์
081
081
896
896
6893
6893พอบินควายงามเด้อพี่น้องเด้อนี่โทรเข้ามาเลยนี่
งามสมซื้อบ่
อ่ะโทรเข้ามาโหลดพี่น้อง ใส่ลูกมันนี่
นี่แม่ลูก
โอ้แม่ลูก แม่บอกไงจักเขาได้ราคาเพิ่นแม่นี่
65,000
65,000ควายใหญ่ตัวพี่น้อง
40กว่าหมดเนี่ย
ลูกแม่ติ ลูกแรกบ่นี่
เลี้ยงจนออกลูกนะ
โอ้นี่พี่น้อง ลูกมัน ราคา60,000ว่าติ
65,000 บาท
65,000 บาท
ไว้ตัวนี้มันตัวนั้น
แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้พ่อ80,000บ่
เออมันบ่ผิดบ่
80,000เอาตัวพูดตัว
โอ้ตัวนี้60,000
ตัวนี้80,000
โอ้80,000เพิ่นว่าพี่น้องมัน6หรือ80,000เด้อนี่เด้อ
พูดตัวมัน60,000
เอาลูกดอนนี่บ่60,000น่ะโอ้นี่ลูกดอนนี่60,000
ไปเอฟซี
นี่พี่น้อง ลูกแรกบ่นี่
แม่น
เพิ่นว่า60,000แม่นี่ลูกดอนแต่ว่าแม่มันใหญ่กว่าแม่นี่เนาะ แม่นั่น80,000เด้อพี่น้องเด้อ ลูกดอนลูกผู้ลูกแม่ลูกแม่ตัวนี้ ราคา60,000ราคาห้องต่อรองได้เหรอ ห้องพอบอกเบ้น
5,000ตัวนี้85,000
65,000 85,000เลือกเอาอยากได้ตกโคมไหนก็ได้พี่น้องนี่เบอร์เฮา0
81
081
896
896
6893
6893
ครับผม
เอาโทรเข้ามาพี่น้อง ควายแม่ลูกควายเลี้ยงสายเลี้ยง เป็นแม่ลูกลูกเถิก
ครับผม
นี่บ่แม่นี่แม่อ้วนๆนี่บ่
เวลา6-7 หมื่นเขาเลยนะเขามาขาย
โอ้นี่บ่6-7 หมื่นบ่นี่ เท่าใดราคาเพิ่นนี่
18ครับ
สามตัวนี่บ่
สองตัว
บ่นึกว่ามันสาม
ของเขาได้ตัวนั้น
บ่ของเขาเนาะ <laughs> ไล่ใส่กันเพียงล่ะ
ไล่ใส่กันได้ของเขา
18 บ่ติ
18ครับ
โอ้18,000พี่น้อง
พ่อพันธุ์
บักดอนนี่เด้บัดนี่
บักดอนเนี่ยเปิดไว้15ครับ
โอ้15,000ลูกยังล่ะนี่
ลูกบักแก้วฟ้านะ
แก้วฟ้านะครับ15บ่ติแม่ใหญ่ๆนี่เด้ซั่น
แม่ม่านอ่างลาง
แม่นี่แม่เอา บ่แม่นของเฮาเนาะแม่นเนาะ โอ้แม่ใหญ่ตัวแม่นี่
ลูกแล้วนี่
โอ้แม่นี่มัน
ครับผมห้องไว้
เพิ่นว่าใกล้สิออกแล้วว่าซั่น
26
26,000ราคาห้อง
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้หน่อย
เบอร์ติดต่อเฮาศูนย์หยังเนาะ
087
087
255
255
1017
1017เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อโทรเข้ามา อันนี้ห้องไผซั่นแม่นี่
แม่นี่จักของผู้ใด
เขาเจ้าห้องว่าจักบาท
เขาก็สิว่า50,000นี่แหละ
บ่
ยังจริงแล้วเด้
โอ้ หลังมองหลังมันงามอยู่บ่พี่น้องเบิ่งรุ่นเพิ่นว่า50,000พุ่นเด้ไอ้แบบนี้ได้หยังมา
ขึ้นฮอดเจ้าแห้ง
บ่
มากระท่านข่อยสุกรอบแรก
โอ้
พี่เคยว่ามึงสิเก็บไปให้ใส่โอ้ยกลางคืนมึงก็เก็บเนาะข่อยเสียเอาไปให้พญาวิมล
โอ้มากระทัน โอ้ขอบคุณหลายๆพี่น้องมาได้มากระทันเนาะ
ขอซิมเนี่ยมันสิแซ่บ
ซิม
เจ้าของอาม่าล่ะซีม
ซิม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 นั่นแม่
ฮะ
ปลาลง
อาสร้างมาป่าลงเจ้าโอ้ยนวดนี่ขอว่าให้ลุงวิมลนะเพราะมันนวลใหญ่
เออ นี่จะบอกเห็นหน่วยใหญ่
กินน้ำผู้สาวเหรอ
นะ
ปากหวานเนาะ
ผู้สาวก็แซ่บไปแล้ว
ว่าเขาแม่นยัง
ปากหวาน
อันนั้นคนนี้เนี่ยโอ้ยเนาะ
โอ้ ย
อันนี้บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บปีนี้บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ใจมันลุงวิมลเลยบ่ได้ใส่หยัง
แซ่บ เนาะ
อันฟาดโกก็บ่ได้สีดดกเต็มต้นงาเพิ่นสิหักล่ะเอ้า
บ่ รายการขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
อุ้ยก็บ่ได้ขายล่ะที่แรกว่าสิแจกเบิดบ้านว่าสิลงอบต.ปัญหานี่เราบ่ลงอบต.คอยดีใจว่าซั่นคอย
คือบ่ลงอบต
คืดผิด โอ้ยคืดผิดบางหันเหรอ
บ่เกือบจี
คือถือแล้วบัดนี้บ่ลงนั่น บ่ลงนั่นคือถือ
ตายมือมาเนาะ
โอ้ยไทยบ้านเพิ่นก็ไปให้ไปเอาเบอร์ยกหันว่า
บ่
มันไกลเวลาแล้วค่ะก็เลยว่าสิ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
จ้าจ้า จ้า
ลูกมันบ่นี่
หมอครับ
บ่นึกว่าเป็นลูกมัน
ลูกเยี่ยมลูกเยี่ยม
นี่ยืนเฮี้ยงใส่กันคือ
ขอแน่เลยคุณแม่นคุณอ่ะ
บ่โอ้บ่เป็นแม่นบ่ตัวนี้ บ่แม่นเด้อติจ้าแล้วยืนเฮี้ยงกันคือกันกับแม่กับลูก โอ้มันสมลูกตัวนี้เลยล่ะตัวนั้นมันสมแม่มันเด้
มันจ้อยเนาะมันแหม
โอ้
เบิ่ง
โอ้เอาใส่ตัวนี้ไปยังทำมาแล้วใส่ไปยังแล้วนี่เป็นแม่ลูกก็โลดดิ เนาะ
โอ้ยก็เบิ่งแมวแมวงาม
เนาะ มันสมกับตัวนี้แหละเด้เดี๋ยวนี้เอาไว้นี่เพียงล่ะ
ว่าตัวนี้มันสูงสีมันผิดสี
บ่ โอ้พิษสีเนาะควายดอยมันสออกลูกดำ
ลูกบัวขาวเนาะ
โอ้ลูกบัวขาวพุ่นเด้เนาะ
เนี่ยบ่
พี่บ่แม่เพิ่นนี่
ไม่ลูกตาตี
บ่แมนบ่แมน
พี่ตัวตี
บ่ได้ขาย
แม่มันบ่นี่
ตัวนั้นแยกลูก
โอ้ตัวนี้แยกลูกไปแล้วเพิ่นว่าโอ้ยมันบ่ได้แม่นแม่มันดอกเบิ่งแน่เพิ่นเนาะ
มันจ้อยมันแหมล้มหลาย
บ่มันเนี่ยพุ่นมันสมกับตัวพุ่น แต่ลูกเพิ่นจะบาทลูกบ่นั่น
ลูกมันจะได้10,000
ลูก10,000ลูกบัวขาวเพิ่นว่า10,000น่ะเพิ่นสิขายเพิ่นสิซื้อนั่นให้ตาซักสิซื้ออยู่นั่น
เอา2,000
2,000ยังได้บัด ครับแม่เจ้าบาทนี่ตัวนี้ตัวตีแม่เจ้าบาทนี่
แม่หมื่นนี่500
โอ้แม่นี่15,000ลูกนี่10,000เนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังบัดนี่
084
084
393
393
5164
5164
ครับผม
ห้อยผมดกปกไหลพี่น้องโทรมาเลยนี่
ท่านผู้ผม แต่แม่อองว่าเอาตั้งแต่อันวันนี้ไปไถเราอะ
เอ้ยบ้าแล้วไอพี่น้อง
ตัวผู้ทั้งสอง
เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกชุดสาม
แม่ลูกโคมสามพี่น้องสุดสามเด้อนี่เด้อนี่ ครูเบิดบ่แม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่น แม่นี่แม่ตั้งแต่แม่เท่าไหร่ราคาสามตัวนี่
สามตัวนี่26,500
26,500 บาทนี่พี่น้องแม่นี่สูงเท่าไหร่ฮะ
แม่เพิ่นสูง127
127 28แม่เพิ่นความสูงของแม่นี่พี่น้อง
ลูกเพิ่นกับสองตัวลูกเพิ่นเลยล่ะ
เนาะ ราคาเท่าไหร่ก็ฮะ
26,500
26,500ได้สามตัว
แมน
ราคาต่อรองได้พี่น้องใส่อีกแม่หนึ่ง
เอามานี่คมนี่ไป
ฟังทั้งนี้พี่น้องนี่
คมยังไงเอา
ใส่ลูกเพิ่นตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวน้อยนี่ลูกตัวแม่
โอ้นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกน้อยนี่เนาะลูกแม่เนาะ
20,000คมนี่
โคมนี่ห้องไว้20,000พี่น้องสูงเท่าไรแม่เพิ่นนี่
135
135แม่ลูกราคา20,000ครบอยู่เด้บัดนี่
คมนี่ 23,000
23,000ลูกแม่ลูกผู้ลูกผู้เนาะ
135
23,000เพิ่นว่าความสูง 135 เนาะ
ไงอ้างแม่เพิ่น
ราคาเท่าไหร่ก็
23,000
23,000
นี่เด้อลูกเพิ่นเด้อ
นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นนี่เอา
โอ้นี่กับแม่
แล้วอีกแม่ลูกดอนนี่เนาะ
ลูกดอนนี่
ลูกดอนลูกดอนลูกตัวผู้พี่น้อง
15,000
15,000พี่น้องนี่เบิ่งเอา เป็นแม่ลูกควายบ้านๆเฮานี่ละ15,000ราคาห้องต่อรองในบักเถิกนี่เด้บัด บักทอพันนี่เนาะ พอพันพี่น้องลูกหยังพอพันนี่
139
โอ้เล็บดีเนาะแข้งขาดีพี่น้อง
ขาดีหน้าตา
139ว่าติ
139ครับ
ราคาเพิ่นเด้บัด
98
28,000ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องห้อยไฟบ้านนอน เบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892เลยพี่น้องเด้อให้ห้อยไฟว่านอนพี่น้องโทรเข้ามาโหลดไปจะได้
ยังลูกมันอยู่
ลูกมันเขาเจ้าบ่ได้เอาบ่
20,000
หางแหลม เพิ่นห้องยาบาทลูกมันนี่
ยัง ก็น้อย ขายว่า15
15บ่ได้15บ่ได้ว่าซั่น
เดี๋ยวเมีย เด้
โอ้15บ่ได้ขาย
ซื้อแต่เมียมัน21
เนาะ
เอาไปใส่อาหาร
แม่มันโครงสร้างดีเนาะ
ซื้อไปใส่อาหาร
เอ๊ะขุนอ้วนมันบ่บ่นี่
2 เดือนออกมา
อ้วน
ผมออกมาเลยเด้เมียละ30,000กว่าอยู่
โอ้ บ่ เฮาขุนรุ่นนี้บ่
แม่นครับ
มันใหญ่ดีบ่
มันอ้วนมันก็สิได้ขายได้ตัว30,000กว่า
โอ้ต้องเอาโค้งนี่
ครับ
ซื้อราคาเศร้า
เศร้าไป
ไปหัวอาหารเบิดหลายไปเลยบัด
ตีไปรวดเศร้าสอบ
เศร้าสอบสอบละ300
6,000ตีไป6,000
โอ้6,000มันก็เหลือ4,000เท่านั้นตัว30,000 30,000เท่าไหร่ขาย
ตัวละ30,000กว่า 33,000 34,000แล้วแต่โครงสร้างตัวใดกินเก่งก็อ้วนเร็วครับ
30,000 กว่าโอ้ เนาะ
ตัวใดกินบ่เก่งก็อ้วนช้า
อ้วนซ่าวัดดี ตัวจักบาทละนี่
18,500ว่า
โอ้18,500ถึกด้วยแม่นี่
ตึกครับ
จักเส้นได้
หลายพันแค่
สายแคะด้วยพี่น้องเด้อ
90ครับ
90เส้นบ่
แม่น
ราคา18,500นี่บ่
แม่นครับของแปลก
โอ้นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้สายแคะเห็นแล้วบาทนี่ โอ้บักเถิก ราคานี่ต่อได้อีกบ่นี่
ได้จักหน่อยครับ
จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเบอร์ไปนะเบอร์หยังเนาะ
096
096
938
938
6992
6992สายแคะพี่น้อง ของแท้เลยเอาผู้ใดสนใจโทรมาไว้มีตัวเดียวนี่เด้อพี่น้องมีตัวเดียวนี่เด้อ เนาะ บ่เนี่ยเด้ไปพัฒนาอะไรเป็นเงินแสนย้อนเด้นี่ แค่ขายย่อขึ้นกันตัวนี้โอ้ยย่อแห้งนี่เนาะ
เอาจ่อเลย
โอ้ 50,000 แล้ววะ
ซื้อ 20,000
ซื้อ 20,000 ขาย 50,000 บาท
ขาย 50,000 บาท
เพิ่นซื้อมา 20,000 บ่
เออ
โอ้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ย่อคือกันเด้นี่
25,000
เพิ่นซื้อ 25,000 นี่พี่น้อง ตัวเถิก อ้าว มันสิมาย่อได้เด้เนาะ เอาไปเลี้ยงเลย
ตามหลักไม่ราคา
เอาไปคัดออก เอาพวกเขาเจ้าสายเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าเยอะเนาะ ย่อคือกันพี่น้อง ตัวนี้ย่อคือกันกับตัวนั้นล่ะเมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่าเราสงสัยสิบ่ขายต่อดอก สายย่อหลายๆ มื้อนี้ นี่ก็สายย่อคือกัน แม่ตัวนั้นบ่ เอามาใส่แม่นู่น เฮ้ย พดจูงมา ใส่คนละโต โอ้ แม่เตี้ยลูกออกเตี้ยคือกันเนาะ เอาไปเฮ็ดแม่เตี้ย เอาไปเฮ็ดลูกเตี้ยได้อยู่นี่พี่น้อง
จะมาได้
จักบาทละเพิ่นว่า
เอ้ย
อยู่ไสล่ะเจ้าของเพิ่น
พ่อ
จักบาทเพิ่นว่านี่ บ่เห็นเจ้าของ สายย่อนี่ล่ะ ท่านได้ลูกมัน เพิ่นว่า 40,000 บ่ มันเป็น 45,000 มันเป็นสายย่อเด้
จักบาท
เพิ่นละทับบักข้าวเหนียวล่ะ โอ้ เพิ่นทัดอันสายเลี้ยงไว้ สายย่อไว้ 45,000 เพิ่นว่า โอ้ เห็นบ่นี่
ลูกมันเขาเจ้าขายไป 25 แล้ว
ลูกนี่ลูกเพิ่นนี่ ขาย 25 แล้วนี่ลูกเพิ่นนี่ ลูกก็ย่อเนาะ
เออ ตัวนั้นก็แม่น
โอ้ ตัวนั้นก็แม่นบ่ ห่วย มันลูกหลายแถวบ้านนี่ โอ้ เก่งบ่ โอ้ย เราบ่ขายหันเสียเจงเราเมือขอนแก่น เมือเมืองเหนือพุ้นเนาะ นี่พี่น้องสายย่อ เพิ่นว่าสมข้าวเหนียวไว้ว่าซั่น แต่ว่าของในห้างเพิ่นมันบ่ขายดอก
20,000 ได้บ่
โอ้ ขออีก 20,000
2,000 ได้ละ
2,000 ได้อยู่
37,000
ขายไป
ได้บ่
เอา 47 47,000 พ่อพันธุ์บ่ตา
แม่น
ลูกบอกหยังล่ะ
โอ้ย ตัวนี้บ่ฮู้จักพ่อ
บ่ฮู้จัก
ย่านมันผมเป็นพ่ออยู่
ว้าย
บ่จักพ่อตัวนี้น่ะ
เสื่องเป็นอะไรเด้เนาะ
เป็นอยู่
โอ้ เพิ่นว่า 47,000 พี่น้อง พ่อพันธุ์ว่าซั่น จักบาทละสองตัวนี่ 15 แม่ลูกหรือว่า 15
โอ้ คู่ใหญ่นี่ตัวละ 15 อยู่
โอ้ แต่ตัวใหญ่มานี่ 15 ว่าซั่น โอ้ย เอาไปแล้วเอาจริงนี่ บักเก้านั่นบ่ ห่วย มันเอาใบขับขี่ให้มันได้ละบ่ มัน พาไปเฮ็ดใบขับขี่ให้มันแน่ <laughs> โอ้ ราคาเก่านั่นบ่
ครับ
ราคา
เขาโทรมาตั้งแต่อันยโส
คือบ่ขายให้เขาเจ้าซั่น
เจ้าโทรมาแต่ยโสว่า โอ้ย ไอ้จะไปส่งไหน
ส่งได้เหรอยโสก็บ่ไกลปานใดดอก
ใช่ บ่ไกลนะ
เท่าใดราคามันนั่นเดี๋ยวนี้นะ
65 ครับ 65
โอ้ 65,000 ว่าซั่น
แข้วสอง
บักแข้วบ่มีนั่นบ่
แม่นครับ โป่งแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ แข้วกำลังขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเซิงนี่เก่งอยู่แม่นบ่
หมดเมี่ยง
พี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าก็ซื้อขายกันดีเด้มื้อนี้ ขายกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็นายห้างก็เขามาซื้อคือเก่า